สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีครับผมอาจารย์รุ่งพรนะครับ
บ สวัสดีครับ ผมอาร์มครับผม
ครับเราสองคนตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมมาสด้าสุขุมวิทหกสิบห้านะครับน้องอาร์มนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะครับกับทางมาสด้าสุขุมวิทหกสิบห้า มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับในช่วงโควิดกำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม
น้องอาร์มมีอะไรที่มาแนะนำลูกค้าไหมครับในส่วนของศูนย์บริการครับน้องอาร์มเชิญครับ
ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ช่วงที่ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับ แล้วเข้ารับบริการนะครับผม ก็ลูกค้ามีความมั่นใจได้ว่าหนึ่งก็คือเรามีการตรวจสอบ แล้วก็มีการ คิว ซี นะครับ ตามรายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อมนะครับผม แล้วก็หลังจากลูกค้ามีการรับรถนะครับ ก็เรายังมีในส่วนตัวการพ่นฆ่าเชื้อนะครับผม เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราได้มีการทำความสะอาด แล้วก็มีการฆ่าเชื้อก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม
ครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่นำรถเข้ารับบริการที่เรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมารับรถใหม่หรือนำรถเข้ามาตรวจรับบริการที่ศูนย์บริการชั้นบนนะครับ
ตรวจเช็ค ครับ
Okay.
ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ที่จะให้เราทำการพ่นฆ่าเชื้อในส่วนของแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
ครับ ครับผม
ให้กับรถของท่านได้ผ่านทางที่ปรึกษาด้านบริการไม่ว่าจะเป็นน้องอาร์มหรือเจ้าหน้าที่หลายๆท่านนะครับอ่ะเวลาเปิดปิดของเรากี่โมงถึงกี่โมงครับน้องอาร์มทางศูนย์บริการครับ
ครับผม ครับ ก็ถ้าทางศูนย์บริการจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ครับผม
ครับแล้วทางส่วนของฝ่ายขายนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น
ครับ
นะครับในช่วงโควิดเราก็มีการปรับเวลานะครับ
ครับ
สำหรับผมกับน้องอาร์มนะครับมีข่าวสารคลิปใหม่ๆจะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับฝากติดตามพวกเราได้ในช่องทาง
ครับผม
Mazda สุขุมวิทหกสิบห้า บิซ มอเตอร์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วกัน
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ